ไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า วันนี้ป้าอรพามาเที่ยวสีลมนะคะเนาะเนี่ยค่ะชมบรรยากาศถนนศาลาแดงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในห้าง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในห้างแล้วค่ะเนาะนี่ทางเข้าไปตรงเนี้ยค่ะป้าอรบ่เคยย่างเดี๋ยวไปเข้าไป survey เบิ่งข้างในกันจ้ะเพื่อนๆ ค่ะ ศาลาแดงแยกศาลาแดงเนาะค่ะเนาะ จ้ะ บรรยากาศจ้าเพื่อนๆจ้า ไปมีร้านกาแฟนะคะเนาะเบื้องห้างของสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยจ้ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ฟังนี่เนาะค่ะเนาะ ร้านแว่นจ้ะนั่งชมบรรยากาศกันเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อป้าอรเพิ่งมาย่างค่ะ เป็นห้างสรรพสินค้าที่สีลมของเก่าแหมเพื่อนๆหม้องเก่าสีลมนะเพิ่นมาเปิดใหม่นะจ้ะ ข้างในสิเป็นไอ้นี่ จ้ะด้านในกันเพื่อนๆ สวยๆนะคะเนาะเป็นศูนย์ เป็นห้างที่เปิดใหม่อยู่เนี่ยจ้ะ ตรงนี้โอกาสมายางมื้อแรกนะคะเนาะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆเป็นโซน เนี่ยจ้ะ ป้าอรมายางนี่เด้อเพื่อนๆเด้อ มีคนผู้น้อยเพิ่นไปเล่น อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แฟชั่นนะคะเนาะ สวยๆ น่าฮักน่าฮักจ้ะเพื่อนๆ ห้องนี้จะเป็น นี่นะคะ จ้ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ค่ะ จ้าสวยๆเพื่อนๆจ้า เนาะค่ะสิมีเสื้อผ้ามีแฟชั่นมีกระเป๋าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอามาดูเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งสิเป็นกระเป๋า สิเป็นของโชว์สวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยค่ะ สวยเพื่อนๆจ๋าเนี่ยสิเป็นของพวกนี้เนาะค่ะเนาะ สวยๆงามๆจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ป้าออนก็พามาย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะสวยๆงามๆเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ น่ารักมากนะคะเนาะ จ้าเพื่อนๆ สวยค่ะ สวยค่ะสวยๆงามๆค่ะ เนี่ยนี่ก็น่ารักเพื่อนๆจ๋า ค่ะ แฟชั่นนะคะเนาะแฟชั่น เป็นชุดสวยๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขายบ่แพงนะคะ300ก็มีจ้ะเพื่อนๆราคาถูกมากนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ ช็อปน่ารักๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวขึ้นไปโซนอาหารกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าออนพาขึ้นไปข้างบนมันสิเป็นโซนอาหารข้างบนค่ะ ฝั่งนี้ก็สิมีแฟชั่นเนาะค่ะเนาะเป็นแฟชั่นเป็นร้านกาแฟเพื่อนๆ Coffee shop จ้าเนี่ยจ้ะขึ้นมาข้างบนเนาะค่ะชั้น3เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ เป็นศูนย์ความงามจ้ะ บิวตี้เนาะค่ะเนาะ เป็นบิวตี้จ้ะด้านโน้นเนาะค่ะเนาะ อ๋อ ร้านอาหารสิอยู่ชั้นล่างเนาะค่ะเนาะอันนี้สิเป็นบิวตี้พวกความสวยความงามจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราย่างเบิ่งกัน เนี่ยจ้ะย่างเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ บิวตี้ความงามจ้ะ เครื่องสำอางเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะ ชั้น3เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดสิมาก็มาเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้จ้ะบรรยากาศห้างเปิดใหม่เนาะค่ะเนาะอยู่แยกศาลาแดงสีลมจ้ะ สิเป็นคลินิกเสริมสวยความงาม คลินิกเสริมความงามซะมากกว่าจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนาะค่ะเนาะ คลินิกเวชกรรมค่ะเห็นบ่ต่างๆเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆความสวยความงาม ฟู้ดคอร์ทร้านอาหารสิอยู่ด้านล่างจ้ะเพื่อนๆด้านล่างสุด <laughs> ป้าออนจำผิด <laughs> อันนี้ร้านค่ะร้าน เนลเนาะค่ะเนาะร้านเฮ็ดเล็บจ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เฮ็ดเล็บเฮ็ดเล็บเฮ็ดเล็บเนี่ยจ้ะ สวยงามโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ สวยงามจ้าเพื่อนๆจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งข้างล่างต่อเนาะค่ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆลงมาข้างล่างฟู้ดคอร์ทเนาะค่ะสเวนเซ่นอยู่นี่แล้วค่ะเด้อ ไปเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่ง อะไรนะ น้ำเต้าหู้อ๋อจ้ะ น้ำเต้าหู้มีชื่อเสียงนะคะเต้าหู้เต้าฮวยเนาะค่ะเนาะ อ๋อ อาหารญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆข้างใน ฟู้ดคอร์ทน่ากินเลยค่ะเนาะ เป็นราเมงค่ะข้างในเป็นราเมงค่ะเพื่อนๆจ๋า
มีอะไรมีข้อสอบ
นี่ค่ะ ร้านเค้กน่ากินเนาะค่ะเนาะ ดูค่ะเพื่อนๆจ๋า ร้านกาแฟนะคะเนาะ มีร้านขนม มีขนมของฝากโอ้น่ากินค่ะเพื่อนๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นฟู้ดคอร์ทเป็นร้านอาหารนะคะเนาะเพื่อนๆจ๋า น่านั่งค่ะ ผู้ใดไปใดมาก็แวะๆมาเนาะค่ะเนาะ สีลมแยกศาลาแดงจ้ะ สีลมแยกศาลาแดง สวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะนี่ร้านอาหารเวียดนามเพื่อนๆจ๋า ค่ะสวยๆจ้านี่ร้านอาหารไทยเฮาเนาะค่ะเนาะอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ร้านอาหารไทยอาหารเหนือเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ ป้าออนก็เก็บบรรยากาศสั้นๆมาฝากจ้าเพื่อนๆจ๋าผู้ใดไปไวมาผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวสีลมเนี่ยเนาะค่ะแยกศาลาแดงจ้ะ แวะมาเนาะค่ะเนาะเจอกันโอกาสหน้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ